ครับ สวัสดีสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะผมพวกผมนายเทพบุตรชุกชาติใจอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาในส่วนของ การเล่นเกม Mount and Blade Bannerlord ภาคที่ 2 กันนะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการโจมตีจนครอบครองอิทธิพลของ คู่อริเรานะครับ เมืองม่วง ในส่วนของเมืองโอโมได้สำเร็จนะ <laughs> เรียกว่าเมืองโอโมแล้วกัน โอเค แล้วเราก็ได้ครอบครองดินแดนของพวกมัน จนเกือบจะหมดแล้วแหละ จนเหลือดินแดนอยู่ทางฝั่งของเมือง ลาเกต้านะครับผม แล้วก็เมืองเล็กนิดหน่อย แต่แล้วในขณะที่ผมกำลังเกณฑ์ทหารอยู่นั่นเอง ผมก็โดนชาวมองโกเลียประกาศสงครามใส่นะครับ และได้มอบกำลังพล 587 นายบุกเข้ามายัง ปราสาทเมืองจามารีนะครับผม สิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้คือ 2 ทางเลือก 1 คือการสงบสุข 2 คือการ ป้องกันเมืองและสวนมันให้เจ็บที่สุดนะครับผม สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือ ผม หมั่นไส้คนที่ชอบแทรกแซงสงครามว่ะ ต้องจัดและ ก็เลยจะทำการ ต่อสู้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำการเรียกพลก่อน โอเค ประมาณนี้ กองกำลังพลเราหายไปหมดเนี่ย สงสัยโดนจับหมดนะครับ มันมาลอยหลังบ้านเรา โอเค ในส่วนของการ create party ไปหาสมาชิกเพิ่มก่อนนะครับ ก็ว่า เอ๊ะ หายไปไหนหมด ถูกจับแล้วถูกแล้วหนีออกมาได้นี่ ส่วนของการเกณฑ์ทหาร ใครเกณฑ์หมดเนี่ย ผมเอง เดี๋ยวแป๊บ โอเค ก็ขอขายของแป๊บหนึ่งนะครับ ของเพียบมาก 355 โอเค มาเดิมไม่เป็นไรครับ ขายทิ้งหมด 1,000 อ้าว เราไม่เห็นเงินชาวบ้าน แต่ชาวบ้านมันมี 1,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ้าว มันไม่มีเงินสักบาท โอ้ เลิกคุย เลิกคุย เราต้องซื้อในส่วนของอาหารนะครับ อาหารจะหมดแล้ว ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ อาหาร 34 เองอะ วิ่งไม่ทันอยู่แล้วนะครับ กองกำลังที่น้อยกว่า โอเค ยังไงก็ต้องวัดละ เพราะว่า มีกองทหารของผมมาแล้ว แล้วเมืองผมก็ถูกโจมตีแล้ว มันบอกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการบุก เข้าไปช่วยในด้านของการปราสาทกันนะครับผม โอเค สัก511 คน ต่อ 441 นะครับ ก็ลุยเลย จะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไป ถ้าทัพใหญ่อย่างเงี้ยน่าจะสู้กันนานอยู่ อาจจะตก 30-40 นาทีเลยนะครับ จบ part พอดี โอเค เราจะต้องมาในส่วนของการเซตกำลังพลกันก่อน
Cavalry! Archers!
ในส่วนของพลธนู ผมจะตั้งไว้ ที่ไหนดี
Move!
โอเค ตั้งไว้ที่บนหลังคานะครับ เพราะว่าภูมิประเทศ อันนี้มันยังบั๊กอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะ แบบว่าไงฮะ มันจะไม่ปีนกำแพงเข้ามานะครับ มันอาจจะเป็นบั๊กของเกมอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยไม่ทำการปีนขึ้นมา
Archers! Infantry! Cavalry!
ในส่วนของทหารม้านะครับ ปรับ formation เป็นแบบทะลุทะลวง
Wedge position!
จากนั้น ให้ทำการ ชาร์จไปนะครับ
Charge!
ที่มันไม่ชาร์จเพราะผมยังไม่ได้เปิดประตูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรารอในส่วนของ พลธนูขึ้นไปตั้งป้อมกันให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วพอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราจะเน้นการตั้งรับอยู่ที่ตรงนี้ครับ เรามาดูในส่วนของทหารราบกันก่อนดีกว่า
Bowmen! Infantry!
ทหารราบปรับ formation เป็นถือโล่นะครับ
Shields up!
โอเค ท่าโคตรเท่ จากนั้น
Archers! Infantry!
ตั้งในส่วนของทหารราบ
Forward!
คุ้มกันแนวนี้ครับ ทำไมมันไม่ตรงล่ะ
Move!
ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้น่าจะดี โอเค พลธนูก็เริ่มเติมขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ นี่มันชอบบั๊กแบบนี้ครับ ไอ้ด่านเนี้ยควรจะเอา texture ที่อยู่ในกลางสนามรบออกไป เพราะมันจะเดินติด ผมก็ต้องทำการเดินชนให้มันหลุดออกมาเนี่ย ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ไปสู้ครับผม นะ ผมละเซ็งกับบั๊กด่านนี้มาก เนี่ยฮะ จะสังเกตว่าศัตรูไม่บุกมานะครับ เพราะมันบั๊กครับ เราต้องทำการเปิดประตู แล้วก็วิ่งยาวจ้า แล้วก็มันตั้งรับในส่วนของข้างในนะครับ โอเค ประมาณนี้ เราก็น่าจะชนะสงครามได้ไม่ยากครับ เอาไงอะ ผมถนัดขวา จะยกโล่อีกนานไหม โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษ โอ้ฟันไม่โดนต้องยกขึ้น แทงก็ได้นะเนี่ยแทงไป ถอยไปละ ผมว่าเราถอยทหารราบลงมาหน่อยดีไหม อ๋อไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ดีให้ธนูยิง ในส่วนของกาบขวามันจะได้มาไม่ได้ครับ โอเคประมาณนี้ ยุทธการการตั้งรับที่แบบว่าเอาอันนี้ศัตรูดีหว่า มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ ตาย ถ้าตั้งรับอย่างนี้บอกเลยว่า เราจะชนะได้อีกไม่นาน อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหธนูมันยิงแรงจัด พวกมองโกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าถึกมากเลยเห็นไหมโดนธนูยิงแบบยังไม่ตายอ่ะ เอาไงอ่ะ โอเคเราคุ้มกันอยู่ตรงนี้เราก็จะชนะได้นะครับ พวกมันถอยไปตั้งหลักแล้ว เราให้ม้าไปตายเลยรู้สึกเกะกะมาก <laughs> โคตรใจเด็ดอะ มันมีส่วนในส่วนของพลธนูคุ้มกันอยู่ข้างบนด้วยนะ แบบยิงฟรีอ่ะ โอเคผมว่าทหารม้าเรามันซ่ากันไปละ เรียกมาป้องกันในแนวหลังดีกว่า แล้วเราจะถอย โอเคมันไม่ต้องถอยละ มันชาร์จใหม่อีกรอบ ทิ่มเข้าไปครับ ทิ่มเข้าไป อย่าให้มันบุกเข้ามาได้ ฟันกราบขวาไม่ติดกำแพงด้วยอย่างนี้แหละดี อย่างนี้แหละดีอย่างนี้แหละดี อย่างนี้แหละดี ฟันฟรี ไปถอยไป เฮ้ยมันบุกกลับซ้ายมาได้แล้ว มันบุกกลับซ้ายมาได้แล้ว กลัวแล้วง้างนานเหลือเกิน ตายซะโดนธนูยิง ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับมันบุกตีฝ่าเข้ามาไม่ได้ ถอยไปแล้ว เจ้าโคคีคาตาขาวเอ้ย คือมันพยายามยิงธนูมายัดเรานะครับแต่มันก็ติดโล่ของเรา เพราะผมใช้ formation แบบยกโล่ค้างไว้อะ ไม่ได้ไม่ได้ครับเราดันลึกไม่ได้ นี่อะไรเนี่ยฉายเดี่ยวอะฉายเดี่ยวอะฉายเดี่ยว เอาดิ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด มันเริ่มในส่วนของเริ่มกวนประสาทแล้วนะครับ ด้วยการปาหอกมาแล้วก็ยิงธนูมาใส่ มันอะไรเนี่ย เข้ามาได้ยังไง ลุมอัดมัน ก็มีไม้อยู่ตรงเนี้ยโคตรเกะกะเลย ฟัน โอ้ยมันจัดหนักแล้วชุดนี้จัดหนักจริง คุ้มกันไว้พวกเรา จริงๆผมมีหอกด้วย ถ้าใช้ในส่วนของการใช้หอกมันจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันทิ่มได้ นี่แหละ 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 เออ หอกลาบหอกลาบ แต่ว่า damage มันเบาครับผมไม่ได้อัพ skill มา ปึ๊บ ประมาณนี้ โดนหัว ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไป ทีละ10ก็คือ damage เดี๋ยวก็ชนะเองอ่ะ เพื่อนเราบอกไม่ไหวแล้วเว้ย ทิ่มเข้าไป ทีละ10ทีละ10เงยขึ้นหน่อย จะได้โดนหัวขนาดโดนหัวยัง damage 17อ่ะโอ้ โอ้ หรือหอกมันต้องยืนไกลๆปะมันถึงจะแรง เออจริงด้วยมันเพิ่มขึ้นแล้ว damage ก็ ยุทธศาสตร์การตั้งรับ โอ้ ไม่ไหวละใช้ดาบดีกว่า ดาบมันแรงกว่า70แน่30 70 จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป ฟันเข้าไปจิ้มเข้าไปฟันเข้าไป อุ้ย โอ้มันเอาทหารมาชาร์จล่ามมาแล้ว เอื้อแตกพ่าย จะแตกพ่ายแล้ว โอเคในส่วนของธนูเราก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าลาบเราแตกพ่ายแล้วตอนนี้ อืม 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 คุ้มกันปราสาทไว้อย่าให้มันเข้ามาได้ โอ้มันจริง ตอนนี้ศพตายจนคอมผมเริ่มแหลกแล้ว อุ้ยเจ็บจังอะโดนอะไรไม่รู้ โอเคเราต้องถอยร่นหน่อยนะครับ พลราบเราแตกแล้ว พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร เดินติดบั๊กเมืองไปดิ โอ้พลธนูยิงฟรี พลธนูยิงฟรี เดี๋ยวช่วยเข็นให้จะได้ขึ้นมายิงได้ โอ้ติดบั๊กแบบน่าเกลียดจัดๆโอ้โหมันแกงปลาหินนี่หว่า อืม ที่นี่มันนายพลมั้ยเนี่ย ไม่น่าใช่ทหารเทียสี่นะครับ โอ้มันบุกเข้ามาแล้ว อ้าวสปอนต่อหน้า <laughs> สปอนต่อหน้า เพื่อนเราสปอนต่อหน้าในวันนี้ แย่แล้ว พลราบแตกหมดแล้ว ฐานราบมาทำอะไรกันตรงนี้ มันมากองอะไรกันตรงนี้ เดี๋ยว ให้คำสั่งมาหาผมดีกว่า โอเค หลุดพ้นจากวจีบักแล้วนะฮะโอ้เข้ามาแล้วโดนธนู สุดยอด เลือดผมเหลือน้อยนะครับเลยไม่กล้าเสี่ยงแค่ฟันสวนขึ้นไป โดนธนูยิงตาย คุ้มกันปราสาทเอาไว้อย่าให้มันลุกคืบขึ้นมาได้ โดนธนูยิงโดนธนูยิงยังไงล่ะ ตาย ล่วง ลุม โดนธนูลุมยิง น่าจะถอยหรือเปล่า ไม่นะ <laughs> เฮ้ย มีอีกไหมบุกเข้าไปอีก โอ้เป็นพลทหารม้าปาหอกอยู่ข้างนอก นี่อันนี้เพื่อนเรา ไม่ยอมลงจากม้าด้วย เอาล่ะได้เวลาแล้ว
Cavalry!
ส่งทหารม้าออกไป ในการชาร์จ
Give 'em hell! Mounted archers!
ตามด้วยม้าอีกกองม้าธนูชาร์จไปเลย
Charge!
จากนั้นพลธนู
Arrows!
ก็ set formation ไว้อยู่ตรงสะพาน
Forward!
ประมาณนี้ จากนั้นพลทหารราบตามมา เราจะทำการบุกโจมตีสวนกลับกันแล้วล่ะ นี่มันบั๊กเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบั๊กในส่วนของการยืน ติดกำแพง ในส่วนของการเดินติดสิ่งของ <laughs> ผมว่าเราสั่งชาร์จให้หมดเลย ง่ายดี
Form a line! Charge! Infantry! Attack! Face that way! Attack! Horsemen! Charge!
ไปเลย ชาร์จเลย ยุทธวิธีบุกสวนกลับ โอ้โห ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห โอ้โห ไม่โดนเลย โดนแต่เต็นท์ ใส่ยับ โอ้ตาย โอ้ตายม้าตกแล้ว โอ้โห ตรงนี้เป็นกองเลย ติดบั๊ก โอ้ย ติดบั๊กอะไรกันดี แล้วมันไม่ตีสวนด้วยนะ จัดให้ ไม่ตีสวนก็จัดให้ จีจีจ้า ไม่ตีสวนก็ตีฟรีจ้า จิ้ม จิ้ม โอ้ ต้องฟันกวาด ต้องฟันกวาดต้องฟันกวาด ลงมา โอ้ตีทีละ3เอาช่วยกันจิ้มหน่อยเร็ว นี่มันขุนพลมันนี่หว่า ช่วยกันจิ้มหน่อยเร็ว <laughs> เหลือใครอีกเนี่ย นี่มันจะสุดแมปแล้วนะ บักเยอะจัด เหนื่อยใจกับการเดินติดสิ่งของมากเลยอ่ะ น่าจะแก้ให้มัน smooth แบบว่า ให้มันเดินทะลุออกมาได้อะมันดี ถ้าแก้ได้ก็จะเป็นเกมที่มี คุณภาพที่ดีขึ้นมาอีกนะฮะ อย่างว่าแหละมัน Early Access ลุมตี ตีฟรีตีฟรี หมดยังเนี่ย กว่าจะจบเกมได้ ตายไป68คน ของเราตายไป21เลย งานมาบุกเมืองของเราได้ไอ้เจ้าพวกมองโกเลีย โอ้จับในส่วนของนักโทษมาได้52คนนะครับ ต้องทำการอัปเกรด ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ Imperial Infantry Man ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเราต้องดันในส่วนของนักโทษให้มาช่วย ในการทำศึกของเราละ เพราะว่าเกณฑ์กำลังพลไม่ทัน พวกเลสกิตไม่เอาอะ เอาพวกเก่งๆหน่อย อ่ะพลธนูมาก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ คนขาดนะฮะยัดให้เต็ม อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ดาบ 1,000ไม่มีนะครับ ไม่มีนายพลแล้ว คือของผมเนี้ยผมตันแล้ว ไม่มีของที่ดีกว่าของผมแล้วตอนนี้ โอเค ขายหมด น่าจะจับขุนพลได้ ไม่ได้เลย จับไม่ได้เลย การเมืองไม่สามารถจับขุนพลได้ เพิ่งรู้ เดี๋ยวเราดิสไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียกลมพลทีหลัง ดีดี เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เอสกิจให้หมด ต่อมาคือการขาย ในส่วนของนักโทษ โอเค เพิ่มเงินในส่วนของเมือง เทรด ขายให้หมด แล้วซื้ออาหารแยกทีหลัง ง่ายกว่า 68 แรปมีด ประมาณนี้ ได้กำไรมา 27,000 โอ้โห รวย ลบครั้งหนึ่งนี้รวยอะ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรละ ลบอย่างเดียว โอเค ตอนนี้ก็เป็นการ part แห่งการคุ้มกันเมืองแล้วกัน ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใน part หน้า ค่อยๆไปทีละ part แล้วกัน ผมไม่รีบแล้ว ตอนแรกผมก็อาจจะทำแบบ1ชั่วโมงไง แต่ผมคิดว่ายังไงผมก็ต้อง ไปฟาร์มแบบเก็บเวลพวกทหารอยู่ดีนะครับ ก็เลยอยากเรื่อยๆมากกว่า อัดเฉพาะไอ้จุดที่สำคัญแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ถ้าเกิดมันบุกอีกที ผมจะทำการ สงบศึกกับพวก ในฝ่ายของมองโกเลียก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการยึด ในส่วนของอีมองม่วงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เพราะงั้นเราจะเปิดศึกหลายทางมันจะไม่ดี เราจะลำบากเอานะฮะ ก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ